ปัดลีดสวยๆเนียนๆหนุ่มเบียร์ สานี เอส วาย สองร้อยสี่ฟ้าบันดาล งานขุดลอก ลำห้วย ท้ายอ่างเก็บน้ำหนองปลาอีด ละหานทรายบุรีรัมย์ นิ่มๆชิวๆสบายๆครับ คนขับสายบูวันนี้ ช่วงนี้พักบทบูเอาไว้ก่อน นะครับเล่นนิ่มๆกันไปก่อน ความลึกก็อยู่ที่สี่เมตรครับ ตอนนี้หนุ่มเบียร์ อยู่ในรัศมี สามร้อยเมตรครับ นับจากจุดสิ้นสุดของหน้างาน ถอยกลับออกมานะครับเพราะว่าเริ่มต้นโดยการเคลียร์ลิงก์เข้ามา เข้าไปถึงจุดสิ้นสุด ก็เริ่มปฏิบัติการขุดลอก ถอยตกแต่งกลับออกมา ความยาวทั้งหมดเจ็ดร้อยเมตร สามร้อยเมตรแรกของหนุ่มเบียร์ก็นี่แหละครับ กำลังจะเสร็จสมบูรณ์ ก็จะเหลืออีกสี่ร้อยเมตร ของเดิมก็อย่างที่เห็นนะครับ แบ่งครึ่งเลย ครึ่งของหนุ่มเบียร์นี่ขุดลอก ดูดี อีกครึ่งนะครับเป็นฝั่งทิศตะวันตกก็ดูรกๆ ยังไม่เจอปลาหรือว่าเจอปลาไหลนะครับ เบียร์บอกถ้าเจอเดี๋ยวจับไว้ให้ นะครับเสาสีแดงท้ายรถนี่แหละ นี่คือระดับ ระดับของความสูง นะครับของหลังคัน ติดต้นยูคา ผลักออกไป เสานี่เอาไว้นะ นี่เสาระดับ หักออกไปครับ ให้เจ้าของเขามาตัดเอา ไปเรื่อยๆครับทรงนี้นะครับ ก็เน้นไปที่ระดับ นะครับที่ทาง ทีมเซอร์เวย์ของ กรมชลเขามาส่องระดับไว้ให้ ความลึกก็อยู่ที่สี่เมตร หลังคันที่สามเมตร ความยาวเจ็ดร้อยเมตร สำหรับก้นก็อยู่ที่หกเมตรครับ ก้นความกว้าง สองร้อยเมตรแรกกว้างแปด หลังจากนั้นก็กว้างหกเมตร ให้กำลังใจหนุ่มเบียร์ ไปเรื่อยๆ ไว้เจอเจอกันใหม่ครับ ช่วงนี้ก็อากาศร้อนขอพักก่อนครับ สั้นๆครับสวัสดีครับ